โอเคนะครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับนี่ก็จะมาพาขึ้นแรงแดงครับไม่ตายต้นเกมนั่นเองนะครับไปเริ่มกันเลย ได้แรงที่อีกเป็นครั้งแรกเลยนะ ครั้งที่หนึ่งนะ สำหรับพาขึ้นแรงแดง นะครับ มา บอกเลยนะเกมตึง นนทบุรี ยังลงไม่ครบนะ คลิปเนี่ย แต่ต้องมาว่ะ นะครับ นี่ผมใส่เสื้อนาคอมมา ลง ลง ลงทีก็ต้องใส่เสื้อแบบตึงๆอะไรประมาณนี้ เสื้อมันแบบ งัดหัวอะไรอย่างเงี้ย อย่าโม้ให้มาก นะครับมา ผมจะโม้เองกันนะสำหรับมันมาเนี่ย นะครับ นี่ก็คือเสื้อนักคอมนะ ที่ผมใส่มานะครับอย่างนี้นะ มาชม เข้าเกมมาละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ผู้ชมเราไปลืมไปดูคลิปแรกด้วยนะครับคลิปแรกที่ทำ เดี๋ยวจะสวัสดีใหม่นะคลิปแรก มาครับ อัดคลิปต่อนะ ชม อัดคลิปอยู่ มาชม ไปต่อนะ มีคนด้วย ไม่ตายต้นเกมต้อง ห้ามลงที่เดือดโอ้ยมีคนอีกแล้ว สองคน เราต้องระวังด้วยนะ เสียวมากเลยเสียวสันหลังมากเลยว่ะ ถ้ามันแบบยิงคาล่มแล้วมันจะ ตายต้นเกมไง รีบหาปืนก่อน สวยแล้วไม่มีปืนเลย โอ้โห800 เหรียญ800แต่ไม่มีปืน น่าได้อยู่ ไม่กินเห็ดแล้วปืนสำคัญกว่า เสียวสันหลังวะ ไม่ถ้ามันยิงหลังอะมันจะ ตายนะครับถ้ามันงัดหัวนะ ยิงตัวมันก็ตายเลยเหมือนกันถ้าไม่มีเกราะแบบนี้ หลีกเลี่ยงดีกว่า น่าจะฟันปืนก่อนนะ ไปสู้ระยะประชิดไม่น่าไหว นะครับ ตั้งหลักก่อน หมวกสองดิ ฟาร์มเลย VS ติดพิษด้วย แล้วก็สองไม่วะ 800 เหรียญแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปแลกของด้วย จะแลกเกาะก่อนนะ เกาะสำคัญมากเลยนะ ถ้าไม่มีเกาะไม่จำเป็นต้องไปบวกใครเขานะ ตายได้นะต้นเกมไม่มีเกาะคือเสียเปรียบสุดๆไปเลยนะ สุดๆเลยไม่มีเกาะ มา ปักจมเดี๋ยวไป กดตู้ดีกว่า ซื้อของกัน1,000 เหรียญละ ต่อ3ด้วย3ต่อ3บวก3ด้วยโอ้ ขอ เยอะอยู่ เท่นะเนี่ย ของฟูแบบนี้นี่ ผมชอบมากเลยนะ เดี๋ยวเรา ไป อัพเกาะนะครับอัพเกาะ4อยากอัพเกาะใหม่ มา เกาะ4ละ วีรบุรุษนักสุดท้าย นะครับ นักคอมตาย <laughs> เป็นเสื้อที่ Free Fire ร้องไห้นะ อุ้ย ไม่รถเผาอ่ะ เอ้าไม่ตายเหรอเอ้าตาย เอ้าไปตรงรถใหม่ล่ะ ตายเฉยเลย อ๋อเหรอปัด ตายเงิน พี่ไม่ได้ทำอะไรนะน้องน้องเลือดน้อยเองนะเลยตายเองอ่ะ <laughs> ป้าเดี๋ยวเราไปเก็บของกันนะครับรถน่าจะหายไฟไหม้แล้ว เรียบร้อย อยู่ใกล้รถขนาดนั้นนะยิงทันดี ยิงรถระเบิดพังหมดเลยอ่ะ ก็เห็นจุดดิ นะครับมา เดี๋ยวเราไป ฟาร์มข้างบนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเก็บกินเห็ดแป๊บนึง มันจะฟาร์มเรียบร้อยแล้ว คลิปแรกเดี๋ยว ผมยังไม่ดู skill เลย skill ตัวละครดูตรงนี้ก็ได้นะ คลิปสองผมไม่ลืมแน่ จริงๆเปิดคลิปมันต้องบอก skill นะ skill ที่จะเอาไป แต่ผมลืมนะไม่เป็นไรหรอก เรายิงรีบด้วย มีคนนะ ตอนนี้เหลือ23ไม่ตายต้นเกมแน่นอนนะครับ รับประกันเลย เดี๋ยวเราไปอัพเกาะดีกว่า โอ้ย บนเขานะครับ ตั้งรอก่อนได้นะจอม คือไม่เป็นไรนะต้องตั้งก่อนก็ได้ ระวังก่อนนะระวัง ไม่ต้องไอ้นี่นะครับไม่ต้องอยู่คิวนะ อย่างเดียวนะครับ ห้ามอยู่นิ่งเป็นอันขาดนะครับ นะมันจะอ้อมมานะครับ ต้องบวกแล้วชม มา ตัวตึงด้วยว่ะ หัวพอ ไปทางยาว สวยแล้วแม่เอ้ย เวละ ผมว่าไม่ได้แล้วครับดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียมันเสียเปรียบมากนะ ยิงมาชาร์จผมอีก เสียเปรียบ ไม่มีไอวอลละ อยู่หลังไอวอลผมเนี่ยแหละ ผมเสียวว่ะโจม ผมเสียวมากเลยว่ะ เฮ้ย นี่ไงงั้นนี่ไง ผมขอละ เฮ้ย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  ว้าหัวแตก โหไม่มียาย หัวแตก ไม่ได้แล้วชมไม่ได้แล้ว ผมไม่มียา ต้องหลีกเลี่ยงนะ โอ้โห เกือบแตก เอ้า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 โห หลังเข้า นี่คือต้นเกมเลยป่ะเนี่ย ตายเลยอะ ก็ต้นเกมนิดหนึ่งนะแต่ก็ถือว่าบวก24นะครับอ่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ EP 2สวัสดีครับ